นอกลู่ต่อมาไปนครศรีธรรมราช ที่ตลาดกำแพงเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ตลาดนี้ทุกวันเสาร์จัดให้เป็นถนนคนเดิน มีดนตรีจากวงดุริยางค์กองทัพภาคที่สี่มาขับกล่อมให้เพลิดเพลิน ที่น่าสนใจก็คือการแสดงของน้องๆจากโรงเรียนเทศบาลวัดท้าวโคตรที่วันนี้คุณครูได้พาเด็กๆออกมาทำกิจกรรมนอกห้องเรียนเป็นครั้งแรก คุณครูที่พามาเป็นครูต่างชาติทั้งหมด มีคุณครูวันธนีมาลีเท่านั้นที่เป็นคนไทย ก่อนจะถึงคิวการแสดงของเด็ก คุณครูก็ขึ้นโชว์เพลงก่อน โดยมีครูต่างชาติเป็นหางเครื่อง จากนั้นเมื่อถึงการแสดงของเด็กๆ ครูก็พาเด็กขึ้นเวที และถามนักเรียนเป็นภาษาอังกฤษ ทุกคนตอบได้อย่างถูกต้อง ถูกหลักไวยากรณ์ เป็นที่ถูกใจของผู้ปกครองและนักท่องเที่ยว
My name is Apple.
Hi Apple, how old are you?
I am five years old.
เมื่อถึงเวลาเต้นเด็กก็เต้นถูกท่าที่ซ้อมกันมา โดยมีคุณครูเรนนี่ ครูจากประเทศฟิลิปปินส์ที่สอนเต้นให้กับน้องๆมายืนกำกับ และแสดงท่าให้น้องๆเห็นอยู่หน้าเวที กว่าจะจบการแสดงได้เราคุณครูเหนื่อยไปเลย คุณครูวันธนีบอกว่าการที่ได้พาเด็กมาแสดงออกในวันนี้ เป็นโครงการของเทศบาลที่เน้นให้เด็กๆได้มีการเรียนการสอนเข้าถึงภาษาอังกฤษจากครูต่างชาติมากขึ้น และวันนี้ก็ได้เห็นแล้วว่าหลังจากที่เด็กๆได้เรียนมา ก็สามารถถามตอบประโยคสั้นๆได้แล้ว
เป็นโอกาสครั้งแรกที่เด็กเด็กเด็กเล็กอะค่ะได้มามีโอกาสมาแสดงเพื่อจะได้เห็นว่าหลังจากที่เขาได้เรียนจากคุณครูต่างชาติแล้วมีการพัฒนาในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษยังไงอย่างน้อยก็มีความกล้ามากขึ้น แล้วก็สื่อสารประโยคสั้น ๆ ก็เขาสามารถทำได้
เรียนภาษาอังกฤษให้เก่งเร็วต้องพูดต้องใช้บ่อยๆครับ